ทำไมได้เป็นเตี๋ยวบ้านเป๋อครับ
อ๋อ พอดีชื่อลูกสาวเขาตั้งแต่เล็กเขาเรียกกันเป๋อ
แล้วปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อจ้ะ
อ๋อปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกับคากิค่ะ
หมูตุ๋นกับคากิ
สามสิบห้าบาท รวมบวกสิบพิเศษบวกสิบค่ะ ตอนนี้สามสิบโลค่ะ ข้าวหน้าคากิ ข้าวหน้าหมูตุ๋น
ข้าวคากิในราคาแค่สี่สิบห้าบาท ข้าวคากิเป็นไงไหนครับ คากินี่ตุ๋นมาดี ต้นทุนน้อยอ่ะ ก็เลยขายได้ในราคานี้ เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับที่เราไม่เคยกิน ในราคาแค่สามสิบห้าบาทอะที่ผมมาร้านนี้นะคืออะไรรู้ไหม ผมว่าถูกดีอะต้องกินทุกวันเลย เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆนะครับ จะเป็นหนังซะส่วนใหญ่เลย มันมีก็จะน้อย ครั้งแรกเข้าปากครับ ตุ๋นเปื่อย แต่จะไม่ใช่เละอร่อยมากทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องเบิ้ลสองชามทุกวันเนี้ย ดูหุ่นกันเถอะ คากิกว่าจะมาตุ๋นอย่างเงี้ย ถูกมาก ผมใช้คำว่าอร่อย อร่อยอะถ้าเปิดใกล้บ้านเนี่ยกินทุกวันเนี่ย
บิวต่าย ไทเลย
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมนะครับ จังหวัดชลบุรี ผมจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวขาคากิ คากินะครับ เป็นคากิแล้วก็จะมีข้าวคากิ ผมติดตามมาจาก TikTok ของพี่ชลบุรีที่รัก แกได้มารีวิวว่า ร้านนี้ถูกและอร่อยครับ
เดี๋ยวผมพาไปกินข้าวคากิกันก๋วยเตี๋ยวคากิร้านดังในย่านพนัสนิคม เตี๋ยวบ้านเป๋อสามสิบห้าบาทสวัสดีไหมคะสวัสดีครับ เหมือนเดิมข้าวคากิช่ำๆน่ากินไหมนี่ประมาณกี่บาทสี่สิบห้าบาท นี่คากิสามชิ้น ชิ้นใหญ่นะ
อร่อยไม่พอแถมถูกด้วย เป็นก๋วยเตี๋ยวคากิ เป็นร้านที่กำลังติดกระแสครับ ชื่อร้านว่าเตี๋ยวบ้านเป๋อ เนี่ยครับ ตรงนี้เลย ในซอยเล็กๆด้านหลังผมนี่คือคนเต็มร้านแล้วนะครับตอนนี้ ดูแต่ละคนมานี่สงสัยตามกระแสมาทั้งนั้นนะครับ ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆนะครับ อยู่ในอยู่ในชุมชนเล็กๆเลยล่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เจ๊แกทำตรงนี้ มาครับทุกคนผมจะบอกทางไปเตี๋ยวบ้านเป๋อกัน เผื่อบางคนสนใจและอยากจะไปชิมไปลิ้มไปลองนะครับ ผมเดินทางจากตัวจังหวัดชลบุรีนะครับ พอมาถึงแยกไฟแดง แยกแรกเลยนะครับของตัวพนัสนิคม เราก็เลี้ยวซ้ายไปครับ พอตรงไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร หรือน่าจะไม่เกินประมาณนี้นะครับ เราจะเจอไฟแดงแรก พอเจอไฟแดงแรกส่วนนี้เราตบซ้ายเข้ามานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย พอเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ อีกประมาณไม่ถึงสองร้อยเมตรน่าจะได้นะครับ เราจะเจอป้าย ซี เจ ซี เจ อยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ พอนั้นเราชะลอรถเลย จะเจอป้ายบอกทางว่าบ้านนางงูซอยสี่ พอถึงตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายแล้วตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ในซอยตรงนี้ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลย เราก็จะเห็นโค้งสองเลี้ยวนี้ พอตรงมานิดเดียวก็จะถึงร้านเตี๋ยวบ้านเป๋อแล้วนะครับ สวัสดีครับเจ๊
ค่ะ
เจ๊ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อไก่ค่ะ
เจ๊ไก่
ค่ะ
ทำไมได้เป็นเตี๋ยวบ้านเป๋อครับ
อ๋อ พอดีชื่อลูกสาวเขาตั้งแต่เล็กเขาเรียกกันเป๋อ ก็เลยไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรเขาออกจากงานมา
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยมาทำเป็นฉายา
ลูกสาวด้านด้านหลังนั่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อเป็นฉายา
ค่ะฉายาเป๋อ
เป็นฉายาเป๋อ
แต่พี่ๆน้องๆ พี่ป้าน้าอา แต่จริงๆชื่อ
จริงๆเป๋อนี่มันต้องเป็นผู้ชายอะเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ
เล็กๆ
อืม
ค่ะ
ก็เลยมาทำเตี๋ยว
ค่ะ เขาออกจากงาน ออกจากงาน
ก๋วยเตี๋ยวที่ร้านมีก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกับคากิค่ะ
หมูตุ๋นกับคากิเป็นส่วนไหนครับหมูตุ๋น
ค่ะ หมูตุ๋นเป็นช่วงคั่วตับค่ะ
เป็นคั่วตับอย่างเดียวเลย
จ้า
คั่วตับกับลูกชิ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ล้วนๆเลย ไม่มีลูกชิ้นค่ะ
เป็นคั่วตับอย่างเดียวเลย
คั่วตับ ใช่ แล้วคากิคากิก็คากิล้วนๆสามสิบห้าบาท
ล้วนๆเออขายชามเท่าไหร่ครับ
รวมบวกสิบ พิเศษบวกสิบค่ะ
ถ้าถ้าพิเศษบวกเพิ่มสิบบาท
ค่ะ
ถ้ารวมบวกสิบบาท
จ้า
บวกนี่ก็คือจะเป็น
แบบหมูตุ๋น
อ่าบวกกับคากิ
อย่างเดียวมันก็สามห้าบวกคากิก็สี่สิบห้าค่ะ
โอ้สี่ห้าบาท
จ้า
ขายไม่แพงเลย
จ้า ขายไม่แพงค่ะ เราขายอยู่ในบ้านเนาะ
อืมขายอยู่ในบ้าน
ค่ะ
เจ๊ไก่ขายมานานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย
ปีนี้เข้าปีที่สี่มั้งสี่
ปีที่สี่แล้ว
ปีที่ห้า ปีที่ห้าค่ะ
โอ้ปีที่ห้าแล้วเหรอครับ
ค่ะ
โอ้แสดงว่านี่คนมาอุดหนุนนี่ก็เยอะอย่างนี้ตลอดเลย
ค่ะค่ะ เรามีลูกค้าน่ารักอยู่
อ๋อ
เรื่อยๆค่ะ
ใช้ใช้คากิวันละกี่กิโลครับ
ตอนนี้สามสิบโลค่ะ
ตอนนี้สามสิบโล
ค่ะ
แล้วส่วนของคั่วตับล่ะครับ
แปดถึงสิบ
แปดถึงสิบโลโอ้
ค่ะ
ยเปิดร้านวันไหนถึงวันไหนครับ
เปิดร้านหยุดทุกวันหวยออกค่ะ
อยู่ทุกวันหวยออก
จ้า แล้วก็
คือเปิดทุกวันนอกจากมีกิจธุระ
มีสกิจธุระ
เปิดร้านก็ตามป้ายใช่ไหมครับเก้าโมง
แบบ ค่ะแปดโมงครึ่งได้ค่ะ
แปดโมงครึ่งพอกินได้แล้ว
ได้ค่ะ
ถึงบ่ายสองครึ่ง
ค่ะ
แต่จริงๆก็คงไม่ถึงนะบ่ายสองครึ่งเนี้ย
<laughs> เหลืองหมูเล็กหมูใช่ไหมคะ
อ๋อ
เส้นเล็กถุงหมี่เหลืองถุง
ค่ะ นั่งก่อนค่ะ
เห็นมีข้าวด้วยเหรอครับ
มีข้าวหน้าคากิข้าวหน้าหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวมีได้หมดค่ะข้าวหน้ารวม
อ๋อเป็นข้าวหน้านะครับเป็นข้าวหน้า
จ้า
แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม
คากิ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำซุปให้ค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนั้นเลย
ได้ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เข้ามาในร้านนะเป็นร้านเล็กๆนะครับ ร้านเล็กๆแล้วก็ตุ๋นนี่เป็นตุ๋นแบบตุ๋นหม้อไฟเฮ้ยไม่เป็นเป็นตุ๋นถ่านตุ๋นถ่านตุ๋นคากิเนี่ยจะตุ๋นถ่านทั้งหมดเลยราคาเริ่มต้นสตาร์ทที่สามสิบห้าบาทเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวคากิตุ๋นแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นคั่วตับอะครับถ้าพิเศษบวกอย่างละสิบบาทสิบบาทขายดีนะครับ <laughs> ในชุมชนเล็กๆเนี่ยเนี่ยซอยแคบๆนี่แบบคนแน่นร้านเลยนี่ครับในร้านก็จะมีเป็นทุกประเภทเกาเหลานี่คือราคาสี่สิบห้าบาทเกาเหลาคากินี่ก็คือสี่สิบห้าบาทเหมือนกันนะครับถ้าเป็นเกาเหลาบวกนะเกาเหลาหมูตุ๋นแล้วก็คากิเนี่ยจะเป็นห้าสิบห้าบาทร้านนี้จะไม่มีลูกชิ้นนะครับ จะไม่มีลูกชิ้นจะเป็นคากิแล้วก็คั่วตับ ถ้าคากิบวกซีฟู้ดก็คือจะเป็นจะเป็นกับอะครับเป็นกับก็คือถ้วยละร้อยเป็นจานละร้อยอะ ก็คือเมนูประมาณนี้เนี่ยคนแน่นร้านเลยขายดีเราเพิ่งเราไม่รู้เลยเนาะว่ามีร้านนี้นะแต่นะ เพิ่งเพิ่งจะเห็นขอบคุณมากๆนะครับติดตามมาจากอ่า TikTok ของพี่อ่าสุดเออชลบุรีสุดที่รักชลบุรีที่รักเออชลบุรีที่รักจะลองสั่งเอาอะไรบ้างอะกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ เออจะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวคากิแล้วก็ข้าวคากิที่เราอยากกินนะเพราะว่าถ้าเป็นคั่วตับนี่เราก็เคยกินแล้วก๋วยเตี๋ยวหมู เนี่ยครับทุกคน ข้าวคากิข้าวคากิในราคาแค่สี่สิบห้าบาททางร้านก็จะให้มาเนี่ยเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด เนี่ยครับน้ำจิ้มซีฟู้ด ราดกับคากิตัวนี้เลย แล้วเราไม่เคยกินนะข้าวคากินะครับครั้งแรกที่ผมจะชิมนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า มา คากิจะนุ่มขนาดไหนคากินี่คอลลาเจนล้วนๆเลยนะครับ นะน่ากินนะแต่ เนี่ยดูสิ
ครั้งแรกเรา
ครั้งแรกครั้งแรก นี่นะครับ เด้งๆเลยอ่ะ ชิมกับน้ำจิ้มไปเลย นะราดลงไป โอ้โหทุกคน น่ากินนะ เนี่ย แล้วเขาก็จะโรยนี่มาด้วยนะ กระเทียมเจียวอ่ะ มาครับมาดูคำแรกข้าวคากิเป็นไงไหนครับ อืม คากินี่ตุ๋นมาดี ตุ๋นมานิ่มๆนะครับไม่เปื่อยมาก อืมเป็นชิ้น แล้วก็จะมาหอมกับกระเทียม แล้วก็ใบขึ้นช่ายน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยจะไม่จ๋าไปนะครับจะไม่แบบเป็นแบบรสจัดเกินไปอ่ะ อุ้ยอร่อยอ่ะ ที่สำคัญนะครับอย่างที่บอกอ่ะ ถูกอ่ะ ถูกอ่ะ อาจจะด้วยทำอยู่หน้าบ้านทำอยู่หน้าบ้านตัวเองหรือเปล่าครับ ใช่ไหม เราไม่ได้เสียค่าเช่าอ่ะเนาะ เนี่ยครับถ้าไม่เสียค่าเช่านะต้นทุนน้อยอ่ะก็เลยขายได้ในราคานี้ คนแน่นร้านเลยมานี่ เป็นราคาที่คนเข้าถึงนะครับจับต้องได้เลยเนี่ย ไปชิม อร่อยอ่ะ อร่อย เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับที่เราไม่เคยกินอืมอร่อยดี เดี๋ยวทีนี้เราจะชิมก๋วยเตี๋ยวเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับผมสั่งเส้นเล็กมาทีนี้ เส้นเล็กคากิ คากิที่ได้มาก็คือจะเป็นสองชิ้นอย่างนี้นะครับ ในราคาแค่สามสิบห้าบาทนะทุกคน ถูกนะ สามสิบห้าบาทนี่อย่างว่าแหละครับต้นทุนไม่ค่อยมีอ่ะ ต้นทุนมีแต่น้อยไงเราไม่ต้องเสียค่าเช่า เนี่ย โอ้โหนี่เดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อนเลยนี่ น้ำซุปเนี่ยเป็นสีเข้มข้นซีอิ๊วอะครับเนี่ยคล้ายๆเป็นน้ำซุปหมูตุ๋นนั่นแหละเดี๋ยวมาลองชิมครับ อืม เชงเชง รสชาติจะไม่แบบเป็นเป็นแบบน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแบบทั่วๆไปที่เราเคยกินนะ จะไม่มีเป็นอย่างนั้น เป็นน้ำแบบเชงเชงจืดๆนะครับ จะรสหวานนิดๆจะไม่เค็มเลยเดี๋ยวเราผมจะขอปรุงก่อน อันนี้น้ำส้ม ใส่ลงไป สักสอง นะครับเพราะผมชอบกินแบบเปรี้ยวๆนิดๆน้ำตาล สักสาม สาม พริกนะครับเป็นพริกป่นอย่างนี้เลยไม่รู้เผ็ดเปล่า
เผ็ดมากเผ็ดน้อย
<laughs> เผ็ดมากเผ็ดน้อยแต่พริกเผ็ดอยู่แล้ว น้ำปลานิดๆนะครับ ที่ผมมาร้านนี้นะคืออะไรรู้ไหม ผมว่าถูกดีอะนะไม่ไกลด้วย เราอยู่ในเมืองชลบุรีนะครับเราออกมานี่ไม่ไกลเลย นะ
ถูกแล้วก็ไม่เคยกินด้วยไงก๋วยเตี๋ยวใส่คากิ
<laughs> ที่สำคัญคือเราไม่เคยกิน <laughs> ร้านนี้คนแน่นเลยอะนะ
เข้าตลอด
คนแน่นคนแน่นคนแน่น โอ้ ได้เรื่องแล้วอะ มา ชิมเส้นครับ เรานี่ไปไหนไม่ได้เลย พลาดไม่ได้คืออะไรรู้ไหม คือเส้นนี่แหละเมนูเส้นเนี่ยต้องกินทุกวันเลย อร่อย อืม เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆนะครับบ้านๆเลย ใช้คำว่าบ้านๆเลยล่ะ อือหือ คากินี่เป็นคอลลาเจนนะไม่มีมันนะ จะเป็นหนังซะส่วนใหญ่เลยมันมีก็จะน้อย เนี่ยครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูคากิ ครั้งแรกเข้าปากครับ เด็ด นุ่ม มันเข้ากันอ่ะมันมันเจลลี่เจลลี่หยุ่นหยุ่นยังไงอ่ะต้องบอกว่ายังไงอ่ะ นิ่มๆตุ๋นมาดีนะครับ ตุ๋นเปื่อยแต่ตุ๋นเปื่อย แต่จะไม่ใช่เละ อืมอร่อย อืม เด็ด อร่อยมากทุกคน เชื่อไหมเดี๋ยวผมก็เบิ้ลนะเนี่ย <laughs> ต้องเบิ้ลนะเนี่ยอืม กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องเบิ้ลสองชามทุกวันเนี้ย ดูหุ่นกันเถอะ เด็ดจริงๆ อือ ผมบอกได้เลยนะครับว่าทุกคน ว่าถูกมากอ่ะคากิกว่าจะมาตุ๋นอย่างเงี้ยกว่าจะมาเสิร์ฟลงจานลงถ้วยอย่างเงี้ยเนาะ
ต้องใช้เวลา
กรรมวิธีเออใช้เวลาแล้วสองชิ้นนี้รวมแล้วสามสิบห้าบาท ถูกมาก เด็ด มาขอกินยาวๆก่อน ผมใช้คำว่าอร่อย อร่อยถ้าเปิดใกล้บ้านเนี่ยกินทุกวันเนี่ย อือหือ อิ่มอร่อยครับทุกคน หมดเลย เกลี้ยง ดู นี่ เป็นร้านเล็กๆลับๆนะครับ ผมก็เพิ่งรู้จัก เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้จักแล้วแต่ผมเพิ่งรู้จัก ร้านนี้เด็ดครับเป็นคากิที่ขายในราคาถูกมาก ถูกมากๆเลยครับสำหรับผมผมบอกเลยว่าถูกนะสามสิบห้าบาทเนี่ย
อร่อย
เออมันหากินไม่ได้แล้ว ถูกอร่อย นะครับ ตั้งราคาขายในราคาอย่างเงี้ยคนจับต้องถึง และมีอย่างอื่นปนๆมาด้วย คนจับต้องถึงนะครับในราคานี้ ทำให้ทางร้านเนี่ยขายดีคนเข้าร้านไม่ขาดเลยครับตอนนี้สิบโมงครึ่งนี้สิบโมงยังไม่ถึงครึ่งเลยสิบโมงสิบนาทีก็คือ สิบโมงนี่ก็คือหมูตุ๋นหมดแล้ว ฮะ หมูตุ๋นแปดเก้าโลอ่ะแปดถึงสิบโลนี่หมดแล้ว อืม ไปครับ เจอกัน อี พี หน้า อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามด้วย เจอกัน อี พี หน้า อร่อย อิ่มอร่อยครับผมบอกได้เลยว่าเด็ดนะร้านนี้ ร้านนี้อีกร้านหนึ่งที่เพื่อนๆต้องตามมา มาชิมได้เลยครับข้าวคากินี่อร่อยถึงห่อกลับบ้านเลย
นี่
ได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงอะไรไหม
แพะหรือ
เสียงอะไรเอ่ย นี่
น่ารักจัง
<laughs> เอาลองสิ ลองสิ ลองสิโอ้มีหลายตัวครับ มีสามตัว โอ้เขาเลี้ยงไว้อย่างนี้ไม่มีหญ้าเลย อืมน่ารัก นู่น อุ้ยนู่นลูกอ่ะ ลูกตัวเล็กนู่นอยู่ข้างในนู่น แม่ตัวนี้สวย นะ อันนี้เขาเรียกแพะ ไป กลับบ้าน น่ารักจังเลย